กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดสโตร์ไทยมาแล้วจ้าทั้งสองระบบเปิดจริงแล้วนะจ๊ะ Official ร้านนะครับผมก็ก่อนมาเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านเป็นท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมสโตร์ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะฮะนี่ฮะ เจอร์นี่เนี่ยฮะตามนี้เลยครับใครอยากเทพอยากเก่งเนี่ยผมแม่งจะเลิกเล่นหลายรอบแล้ว ยังไงผมก็ตัดใจเลิกไม่ได้ครับเพราะว่ามันสนุกอะครับผมเออก็เดี๋ยวมีว่างๆก็จะต้องเติมบ้างแล้วนะครับผม เออนะฮะก็เอาสายถูไทยสายฟรีไปก่อนแล้วกันแพ็คตามนี้เลยครับใครอยากเทพนะฮะใครเกลือไม่มีใบกระชาขาดนู่นขาดนี่นะฮะ ช่วยได้นะทำให้เล่นง่ายขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นด้วยนะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะไลน์เอฟเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup เนี่ยเรามีทุกเกมในสโตร์ไทยใหญ่มีหมดนะฮะ เล่นเกมไหนอยู่ก็ทักมาที่เพจได้เลยครับลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะปักหมุดก็คือ Steam นะฮะ เติมเกมเติมถูกต้อง OverTopup นะครับ เฮียตัดใจเลิกเล่นไม่ได้สักที มันเค็มมันเกลือจังวะขนาดผมแม่งเล่นเซิร์ฟใหม่ก็ยังเกลือโอ้โห เลยกระโดดกลับมาสิงเซิร์ฟเดิมดีกว่า <laughs> โอ้ เนี่ยอันนี้สโตร์ไทยครับ ภาพสวยๆงานดีๆแบบนี้เลยนะเอาพี่ ขออนุญาตนะครับผม ลืม ไม่ได้ตั้ง ตั้งปุ่มเลย โปรแกรมจำลองก็ประมาณนี้ <laughs> เนี่ยตั้งแล้วมา โอ้ภาพสวยมากเลยขนาด ในนี้เนาะ แล้วมือถือจะขนาดไหนแล้วครับผมสโตร์ไทยเล่นได้เลยครับทั้ง iOS และ Android สองระบบนะ เกมอะไรจะเกลือเกลือสองเกมมันเป็นไปได้ยังไงครับผม <laughs> Cat Fantasy ผมก็เพิ่งแม่งรีใหม่เซิร์ฟใหม่ยังเกลืออีกอะ ป้าดเหลือเชื่อเนี่ย ผมไม่ได้เค็มไม่ได้เกลือมานานแล้วนะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่มันโมโหนิดหน่อยนะ <laughs> ทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาด้วย <laughs> เนี่ยก็ มีตัวละครมาช่วยนะน้องคนนี้ ตัวที่สอง สลับได้นะครับนี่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 เห็นไหม เออนะเล่นจอมเวทมันจะง่ายกว่า นี่ใช้สกุง skill สลับไปไปได้เลยนะ อืมสลับกันลงได้นะ เป็นเกม action งานดีเลยครับภาพสวยนะนี่ ในมือถือไม่ยากหรอกครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องตั้งปุ่มหลบอย่างนี้ด้วยฟึบนี่จะได้ combo นะฮะ นี่ก็ฟึบเนี่ย โอ้โหดูภาพนะฮะ เปิดจริงแล้วนะครับ ทำสวยทำสวยนะ บึ้มเนี่ย <laughs> ปั๊มเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องนะมันมันลงได้สามตัวนะ ถ้าถึงสามตัวได้นี่เราก็จะสบายแล้วนะ นี่หลบได้ครับ combo เต็มสูบนะภาพสวยด้วย store ไทยก็เติมง่ายตอนนี้นะใครอยากเติมก็แจมเอา นี่นะครับผม อะไรลูกพี่มันอยู่นี่นะฮะ ก็ระเบิดไฟตึ้มให้นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี ตัวมีตัวยิงไกลอยู่ครับผม เจียนก่อนครับฟลิป บับ ถ้าไม่ตายบุ้มเนี่ย อีกที เรียบร้อย เดี๋ยวนะค่ายนี้ก่อนนะแม่งแจมหลังเรานะครับ นี่งานดีๆภาพสวยๆ จัดให้เลยนะครับผม อย่าพลาดนะฮะ อันนี้แค่หนึ่งขีดสามนะผมก็เล่นไปเรื่อยๆน่าจะมีนู่นเลยครับ เปิดกระชงกระชานู่นนี่แน่นเนี่ยอันนี้มาแล้วครับผม แทงเทพ ลองดูนะครับแทงเทพจริงป่ะ นี่ครับโปรโวกให้มาตีมันนะครับผม ฟึบฟึบฟึบโอ้โหดูฮะ อ๋อการหลบหลีมีมี cooldown นะครับผม เออหลบต้องหลบอย่างปลอดภัยนะใช้เยอะมากไม่ได้ นี่พออยู่ใกล้ๆก็ระเบิด ปุ้มนะ ลุกขึ้นมาอีกรอบนึงก็ เจียนนะครับผม โปรโวกรอ skill ใหญ่ขึ้นนะ ตั้มนะไอ้นี่ก็ ถือว่าดาบใหญ่นะแต่ว่าเหวี่ยงช้าหน่อยนะ วงสวิงแม่งกว้างเกิน นี่ เหมือนจะเป็นบอส โอ้โห โปรโวกก่อน อยู่ทางนี้เว้ยไอ้น้อง หลบแล้วก็อยู่หลังมันต่อนะแล้วก็ระเบิด เพลิงฮะเล่นเป็น combo นะผม นี่หลบไปนะฮะ ในมือถือเล่นง่ายจังหวะมันได้นะ เอา นี่ครับผมวงสวิงดาบ แล้วก็ป่าไปด้วยดาบแห่งสายลมนะฮะ ตาย แค่นี้เลยครับ มีเวลาจำกัดด้วยนะ quest ซ้ายมือดูดีๆนะครับผม เดี๋ยวจะไม่ได้สามดาวนะ อันนี้กำจัดศัตรูเก้าตัวครับผมไปยิงเอาให้นะเอาไปอีกดอก เออนะเรายังไม่ได้อัพอะไรเลยอ่ะที่ดูดิก็มาได้อ่ะ อืม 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 อันนี้ก็ยิงฟรีครับผม นี่ครับโอ้โหภาพสวยๆเงี้ย โหลดไม่ได้เลย สุดยอดหนังแขกนี่ อันนี้ก็ได้เพชรไปเนาะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวลองกลับไปดูที่ว่า <laughs> ให้องค์ให้อัพอะไรบ้างได้ไหมนะฮะ มันจะไม่ให้อัพโอ้โหเพิ่งให้ตั้งชื่อครับผมเวรกรรมเนี่ย แล้วก็ตั้งไปว่าชื่อ ตามเรานี่แหละนะฮะ อืมก็ยังไม่ให้อัพเลยยินเท่ๆอย่างเดียวเลยเนี่ยครับ character ได้ไหม ได้เว้ยเลเวล นี่ครับมีหนังสืออยู่นะครับผม เราเอานี่เป็นหลักดีกว่าเนาะ อ่าอันนี้ก็ได้แค่นี้ครับเลเวลสิบก็ต้องเลือกตัวนี้ เจียนบ่อยๆนะฮะ ใส่ skill บ่อยๆนู่นบ่อยๆกระเป๋ามีอะไรครับไม่ได้แจกอะไรเลยฮะ อืมก็ต้องลุยต่อนะช่วงแรกยังไม่เปิดระบบเพียบมีระบบกิลด้วย ปะโท เนี่ยต้องไปลุยต่อนะฮะ จะเอาอันบนหรือเอาอันล่างครับมีเพชรมีอะไรให้ด้วยนะแยกได้ด้วยนะ อ่ะแล้วก็เอาตัวเนี้ยเป็นเมนหลักไปเลยนะ อ่ะด่านนี้ยี่สิบตัวนะครับจัดไป พออัพแล้วก็เจือนสนุกเลยตอนเนี้ย เข้าบุ๊บบุ๊บเลยอ่ะท่านดูดิ อ่า เอาโชะโชะเลยนะอันนี้ เสียบซึบเสียบซึบเนี่ย ไม่ ผมแทบจะไม่อยากจะใช้ตัวอื่นเลย ใช้นี่นำร่องอย่างเดียว เอาไปกินทอร์นาโดนะ เสียบเข้าให้อีกนะไปนะจะได้เร็วๆ โอ้โห อันนี้โปรโวกก่อน ใส่ป้องกันก่อนนะ ใช่ไหม โอ้โห เหนียวเลยอะ ถ้าไม่ตายไปกิน เอาไปหลายหลายดอกหน่อยนะ ไอ้นี่ก็เอาไปกินหน่อยนะโทนาโดนะ สองตัวอยู่ไหนครับ อีกสองตัวนะผม ไวจัดเลยเพิ่มเลเวลแล้ว อ้าวทำไมลืม โอ้โห จนจะจบด่านแล้วมันอยู่ตรงนี้เองเออนะเรียบร้อยนะบอกแล้ว เพิ่มเวลเพิ่มไอ้นี่เก่งเลย นี่ครับผม นี่ครับตู้กระชา โอ้โหน้องนี่แม่งสวยจัดเลย จบหนึ่งขีดสี่เปิดกระชานะที่เขาเลือกเราให้แล้วบางอาจจะบังคับเราด้วยนะ โอ้โห นักเวทว่ะ น่าจะแจกกันทุกคนหรือเปล่า เออเอาไงล่ะตอนนี้ ไหนลองแจมก่อนครับผม นู่นนะจบจบสุดท้ายแจกใบกระชาอีกเนาะ เอามาแทนไอ้นี่ไหม เออใช้เวท damage สองไปเลย <laughs> ไม่มีประโยชน์จะมาแท้งนำหอกเลย <laughs> เออไม่ไหวค่อยว่ากันนะเอานี้ก่อนนะ เอาน้องคนสวยกัน โอ้ยมีฮิวด้วยนะเนี่ยเด้งเลือดตัวเอง เออดีเว้ย เดี๋ยวหลอกศัตรูมาใกล้ๆก่อน ก็อย่าเดินช้าดีจ้าอุ้ยโดนด้วย เออรอยักษ์มาก่อนนะมาเดินมา รออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยว เออเดินมา เดี๋ยวรู้อ่ะเดินมาก่อนเออโอ้ยไอเวนไอ้นั่นยิงก่อน <laughs> ศัตรูยิงก่อนเราเวรกรรม เป็นรอดมาสักหน่อยไอ้นี่สักยิง ดันยิงถังเฉย นี่มันดีครับผมภาพสวยด้วย ตอนนี้ยังยังไม่ได้ไปฉากอื่นนะยังอยู่ที่เกาะนี้อยู่เนาะ อะไร ก็บอกว่าอะไรแล้วเฮ้ย ช่างกล้ารอบกัดเรานะนี่ตัวนี้เก่งสุดแล้วณช่วงแรกเพราะเรามีใบกระชาอัพแค่นี้นะผมมานี่ อ้วนเอออ้วนมานี่นะ เออวานอนสอนง่ายโอ้วิ่งติดอะไรนะอ้วนเอ้ยบั๊กหรือเปล่า อืม เอาไปกิน เนี่ยใส่ทุกอย่างที่มีใส่ให้หมด อือ โอ้โหโดนอะไรเข้าไปวะเนี่ย ผมถึงกับเดินไม่เป็นเลยครับ ประมาณนี้เลยครับผมเออนะฮะงานดีๆ action RPG แบบนี้นะครับเล่นแล้วเพลิน คลิปจะยาวกันแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากร้านเติมเกมด้วยนะฮะเจอกันใหม่สวัสดีครับผม